สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์สกูสุคนวันนี้กับพ่อๆกันที่เก่า ตอนนี้เฮากำลังพักผ่อนพี่น้อง <laughs> เศร้าเมื่อยมื้อนี้เฮาหุบหอย
หุกหอย
หุบหอย หุบหอยจะเหือแตกเหือแตนพี่น้อง
หอยหยัง
หอยแข้ง
ตอนนี้ฮอดขันได้เลยนี่สิเฮ็ดเมนูหยัง
ตอนนี้ฮะก็ฮอดขันแช่น้ำเกลือให้มักหอยคายขี้ดินออกแต่ท้องมัน
นี่มันคืองับแหละซะ
จัก คายแล้วมันก็งับหมดนี่ไหน
ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอนที่อยู่ทุกๆประเทศเนาะพี่น้อง ที่เขามาหับชมคลิปวิดีโอในช่องคอมมิลูกชาวนา พบพ้อกันมื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดเลยพี่น้อง หอยแครง พากันคัดทูจักสิว่าจังใดพี่น้อง ตอนนี้พอค่อมเพิ่นว่าแช่น้ำเกลือให้มันอ้าอันคายขี้ดินเพิ่นว่า ตอนนี้พอค่อมกำลังสิโซ่ฝีมือลวกหอยพี่น้อง
แบบสโลว์นะพี่น้องเอ้ย โลโมชั่น
ล้างหน่วยข้าวจั่วบ่มาใส่อันน้ำร้อนบัด ดำ
น้ำเป็นสีเหลือง
น้ำเปลี่ยนสีเลย
อ่ะออกไว้
เอาจักนาที
มา
2
โอ้ยสองคือโหดสามซะ
3 นาทีเนาะ เรียบร้อยพี่น้องพอค่อมเพิ่นเฮ็ดที่สุกๆแน่เพราะว่ายุคโควิดพี่น้องเอ้ย
ขาเสื้อ
ขาเสื้อคักกับอันเฒ่าแม่กินน้ำก็เลยบ่อยากอันเอาแดงปานใด พาตัวพี่น้อง
ได้ยาร้านกินเขา
เดินยาลานที่เขา
เอามาได้พี่น้อง
เขาก็หอยแครง
ลงมือได้นี่ เอาบริกินมากกับป้อพี่น้อง จักแต่ข้าวใด
เดี๋ยวศตวรรษหนึ่งละ
คือห้าก็บ่เห็น
เอาขาวเนี้ย
ไปทำมันก็ได้ มันมาตัวแจวนะอ่ะแบ่งมาหาแม่ตัวแจว
ตักแจ่วให้แม่
อืมจักน้อยเด้อ
นี่เด้อกาบมันโอ้ยเสร็จเอาลงหลุมเนาะ
อืม
ถีบลงมาเราเด้อขอความ นี่กาบมันนะ
พอพอพอละ
เห็นเฮาอยู่บ่วะ
เห็น มาเด้อเว้น
เอิ้นหาลูกหาหลานพี่น้องเลย
อ๋อ
ใช้อันเอาไม้จิ้มบ่ให้แม่นะ
มาโลดมาจี้
นี่
มันบ่แรงมันค่อย
มันบ่แรงบ่
อืม
ใส่ไม้จิ้มสำกินหอยจูบพี่น้อง นี่
บ่จีบมาเห็นไหน มันอยู่ในโกนผมพี่น้อง
มาแตงแม่เทิงบ่เนาะ
เหิง
มามามา มาเด้อพี่น้องเด้อบ่สุขุสุคนเด้อ อ่าฮะ หอยแครงกับข้าวเหนียว
ไม่ใช่จะจงว่าหันมัน
จงในนี่แหละ <laughs> จงในจานนี่ละ ถ้าแม่เพิ่นห่วงน้ำร้านชายเพิ่นร้านชายเพิ่นนอน แกเพิ่นกินหรือบ่ร้านชาย
กิน
แต่เก่าคืออัน ยำละคาย ผักห่อหลายๆพี่น้อง พอเข้ามาบ่ได้กินแต่เฮิงนะพอเข้ามา ตามโอกาสพี่น้องเอ้ยตามโอกาส เห็นเขาเจ้าโพสต์ว่ามันสดมันใหม่ เห็นเขาเจ้าไล่สดก็เลยสั่งนำเขาเจ้า แต่เก่าถ้าไปซื้ออยู่ตลาดมาน่ะนะ จักเฮิงจักเยิงปานใดมาแล้วมันบ่ค่อยสดก็เลยบ่ได้ค่อยซื้อกิน
มันผัดเน่าเขาแหละมันหลายมื้อมันเน่า
เพิ่นห้ามมันมาเจ้า
เพชรก็บ่จำลายแล้ว
เพชรก็บ่จำร้ายแล้วเพิ่นว่า อันนี้ผักหอมรวมมิตร
จะสิกินตัวใดตัวยาเพราะมันหลายกระดอกผัก แค่กัดแค่ชั่ว
สลัดหอมป้อม หอมเสริม ผู้ปล่อยแบะนะเด้อกับปล่อยแบะนะเด้อปล่อยแบะนะเด้อพี่น้อง อัน ลูกสาวพอคอม ผักสลัดก็อ่อนๆ อันผักบงผู้ขากันปลอดสารพิษโพดโพพี่น้อง โอ้ยบ่แม่นผักบงผักหอมเสริม ปลอดโพดโพจนบ่มีหดใบเพอบ่งกิน ผักยามพ้นผักอัน ผักหอมยามพ้นคันเฮาบ่ฉีดยงฉีดยาเนี่ย มันมักสิเกิดบง กินง่ายอยู่บ่แม่ เท่าแม่
ว่า ยำบวบกินหมดแล้ว
เท่าแม่จิ้มป้านห้อยจุ่ม มีอุปกรณ์คู่มือได้กินหอยแครง
มันแค่บ่พ่อเหรอ
เนื่องในบ้านเฮาเกิดยากนี่ เห็นเขาเจ้าไลฟ์สดเป็นตาสะอ่อนตาสะอ่อน เพิ่นอ่านแดงจะพูดจึงคืนอยู่พี่น้อง
ไม่ได้สด
ในไลฟ์สด ในไลฟ์บ่สดมากก็บ่ได้อ้าดอกเพราะว่ามันเขย่ามานำรถสงสัยเพิ่นเขย่ามานำรถก็เพิ่นบ่อ้า แจ่วก็บ่เผ็ดแห้งปานใดพอดีกิน
คำนอนก็นอนแรงอะไรยามกัน
นอนแรง เพิ่นตื่นแต่เช้าๆเพิ่นเช้าค่อมน่ะพี่น้อง ตื่นแต่5 โมงพู้น เพิ่นเลยนอนหลัดแรงเด้ ข้าวเหนียวติดมือแสดงว่ายังสิตุ้ยสิพี่มื้อหน้าพี่น้อง บ่แม่นใหญ่แล้วแหละมีแต่สิตุ้ย ตาสะออนผักหอมป้อมเฮาปลูก งามงาม
ยังไม่ชอบ
อยากกินข้าว
นักเขา
อีแม่ยิกยายหุงอยู่ กินกับพ่อปะนันแล้ว สองสามข้ามก็เต้นโป๊บไปแล้วก็จะไรก็มาจอบอีก ห้องเพิ่นอยู่น้ำข้นได้หนกเอียงกัน เท่าแม่ปิดทำเพิ่นสิเฮ็ดอันเคี่ยวหมาก
โอเคบ่ดีเลย บ่ดีจักตัว
การกินแต่ละคนนี่บ่คือกันพี่น้องแม่น้องก้อมแม่น้องเถื่อก็อัน ข้ามขาวจำเจียวซีฟู้ด ขอข้ามมาหอยโตเลย เราแม่ก็ข้ามขาวจับคือกัน ผักสลัดเพิ่นก็ใบบ่ใหญ่พอดีห่อพอดีอ่อนๆ
นะแก
ใช่ อู้อยู่พี่กันยังหลาย ยังหลายแจ่วนะ
บ้านนั้นได้จังหวัดย่านกินบ่เบิด ย่านบ่พอ
แม่เขาว่าเห็นในธงคือยังน้อยๆหนึ่งย่านบ่พอคันบ่พอก็สิเฮ็ดแจ่วอันนั้น แจ่วหมักถั่วดินว่ะ บีบมะนาวใส่หอมๆบ่ได้เอามาถอกใส่ถ้วยเพราะว่าบักหลาย เป็นได้ไหมแซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บ
อันมีเธอหนึ่งพี่น้อง อันแม่น้องค่อมกับเจ้านางซื้อมาสู่อันถ้าแม่กินหอยแครง เพิ่นกินได้แล้วเพิ่นไปนอนแล้วเพิ่นเป็นหยังก็แม่
มันจะเหม็นก็โตอยู่หยัดอยู่เลยจัง
กระโตเพิ่นสะเม็น
อันนี้ก็จักสิเป็นจังไดเนาะ
เฮิงๆกินเทื่อหนึ่งบ่เป็นหยังติ ตะกี้ก็เฮิงๆกินเทื่อหนึ่งหากระโตเพิ่นสะเม็นอันนั้นมันผ่านมาหลายปีแหละเป็น10กว่าปีแหละ
อืม แต่เฮิงฮะ
แต่ข้าวแม่ค่อมบ่ทันสร้างครอบครัวเพิ่นซื้อมาสู่เฒ่าแม่กิน แล้วเพิ่นอัน เพิ่นกินแล้วมันหมัดหัวใจบ่แม่หายใจผืดบ่แม่
บ่หันใจงอนน่ะก็โตสมิน
หายใจน้ำหมอนหากระโตสะเม็น
เออ
สักเป็นบึ้มๆให้ก็อันกบถือเกลือบ่
ห้อยคนแหล้ว เรียกบังลูกก็ นอนสองขาง
แม่นอนกลางบ่ลูกทั้งนอนช่องขอบขางนะนอนก้นสอดๆแสบๆอยู่ติ
อืม อืม ตายแล้วอ่ะ
ตายปลาลูกแล้วติ
หักหันใจหมอนนะ อืม เลยบ่ปลุกจ้ะ
เจาะเบิ่งเวลานาทีก่อนพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาเจาะเบิ่งเวลานาทีเฮาก็ส้มมาผ้าควนพี่น้อง วิดีโอเฮาก็สิได้ขอจบไปส่ำนี้ก่อนขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี